เดี๋ยว
พี่เรียนจบยัง
จบแล้ว
พี่จบปีแหละปีหนึ่ง
พี่จบปีสี่แล้ว
เรียนจบเรียนจบแบบได้รับปริญญาไม่ได้แบบโดนท้ายออก
ก็แย่ละ
อาจจะรับปริญญา
ระดับนี้สามจุดสี่
เลยสามจุดสี่ได้ยินเปล่า
อ๋อศูนย์จุดสามสี่
สามจุดสี่โอเคมา
สามจุดสี่เองเหรอ
ใจเย็น อืม
เต็มสิบนะเกรดมาเกรดจุฬา
ไม่ใช่
โอ้
เกรดจุฬาเต็มสิบไม่ได้เต็ม
สามจุดสี่เจ๋งอะ เจ๋งอะแค่เรียนมัธยมสามจุดสี่รู้สึกว่ามันยากมากเลย
เออพี่มัธยมพี่ได้สามจุดสอง เฉลี่ยหกปีอะนะ
ก็อยู่ละ
เอ้ยเฉลี่ย สามปีมปลาย แกได้เท่าไหร่
ใครถาม
อะไรเผื่อน้อง
กัน
ไม่เรียกเหรอ
ไม่
อ่ะไปไหน
ยัง
เรียกเปล่า
ไปมหาลัย ชอบอ่ะน่ารักอะพี่เอมเหมือนเด็กดิ
มันแปลว่าอะไรรู้ไหม
ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าพี่เอมเหมือนเด็ก โอ้ย
ผี ผีดำ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบชอบชอบเข่าเลยเกิน
ชอบเข่า
แล้วพี่ไม่อาบน้ำเหรอ
คิดอยู่เนี่ยแต่แบบ เดี๋ยวก่อน
เอาเอาดู
เออ
หัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ใจคงอาจไม่รู้หากเธอโดนเสียเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไรเอาใจและใจอย่างนี้ไว้ก่อนแต่ดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสักแบบแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าฉันรักไหนแต่เล่นมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแยกฟองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาเข้าว่าเธอเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยจึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉัน นะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ ใจคงขาดวิวหากเธอโดนเสียเพราะมีมือดีโชว์ไป รับแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจอย่างนี้ไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ฉันขอใช้ไปกับเธอ ไปกับเธอ เธอ เธอ เธอคนนี้ โอ้ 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 เก็บเพลงรักนี้เป็นขวัญให้เธอได้รับและได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นก็ต่อต้องลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมองให้ใคร จะมีเพียงเธอเพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืนฉันขอมอบชีวิต ทั้งหมดไว้ ฝากไว้กับเธอเพียงผู้เดียว อ่า
เอาไว้ดูเอาไว้ดู หายเขามั่ง
ได้ ดีปะ
ก็ดีนะพี่เมย์ก็ร้องดีอยู่แล้ว
จบเลย
โชว์
เจอคอมเมนต์แบบนี้
แต่เราอันนั้นไม่ได้ อย่างน้อยอาจจะไว้ฟังเสียงก็ยังดี
พอเราขึ้นคีย์ยากมากเห็นปะมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วขึ้นเลย
เก็บเพลงรักนี
เห็นไหม้มุ้งยังร้องเพลงเลย
เก็บเพลง
เออ
อ๋อเก็บเพลงรักนี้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 
จริงๆร้องร้องเพลงกันหลายคนมากๆเออน่ามันยากนะ
เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เหรอร้องเงี้ย
มันร้องยากมากนะเพลง เอ้ยยังไม่ได้อ่านเลย